สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาเอ้ยแนวทางขนมลาวเนาะพี่น้องเนาะมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะค่ะ พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าสิคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะ คอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะก็บ่เว้าหลายยายห้างพี่น้องค่ะไปเบิ่งข้อมูลตำเล่าอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้มาซ่าพี่น้องค่ะรอได้มาเกือบทุกอาจารย์เนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ดีใจนำพี่น้องเด้อค่ะที่ว่าได้อาจารย์ที่เพิ่นรอเนี่ยเนาะมาเบิ่งค่ะอันนี้เป็นแนวทางของแอดกมลแจ่มใสนะคะเพิ่นบอกว่ามื้อนี้ตำลาวเด่นนะคะเพิ่นเน้นสามสิบกับสี่สิบว่าซั่นพี่น้องสำหรับผู้ใดมักแนวทางของแอดกมลแจ่มใสแคปหน้าจอได้เลยนะคะพี่น้องเนาะมักกระจวจาดใดเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้นะคะขนมลาวมื้อนี้ว่าซั่นมาเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นบอกว่าเด่นตัวใดเนาะว่าซั่นขนมลาววันที่สิบ แปดห้า เจ็ดหนึ่ง เก้าศูนย์ สองหนึ่งระวังหาสองในเด้อว่าซั่นพี่น้องค่ะเอาพิจารณาได้เนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้สูตรนี้เป็นแนวทางของแอดวันชัยนะคะเด่นบนล่างเนาะเพิ่นบอกว่าแปดเก้าเก้าแปด เก้าสาม เก้าสี่ แปดห้า แปดหก แปดสอง ห้าเก้าแปดกับห้าเก้าสามเนาะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้ก็บ่ได้ลงให้โดนแล้วเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งค่ะยายไพอ่านสามตัวให้นะคะอ่าสามสองห้า สี่สามสอง ห้าสี่สามและสองห้าสามนะคะสำหรับเนาะสองตัวมีสองห้า สองเจ็ด สามสอง สามเจ็ด สี่สอง สี่เจ็ดเอ่อสี่สอง สี่สาม ห้าสาม ห้าสี่ เจ็ดสี่และเจ็ดห้าเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้เป็นของมิสเตอร์บอลเด้อถ้าลงแบบนี้เพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่ว่างงาน เพิ่นก็เลยลงแบบนี้ถ้าเป็นลายมือมือใดเพิ่นว่างงานเพิ่นทันเพิ่นก็ลงให้นะคะเพิ่นบอกว่างวดนี้ตำลาวเด่นหกกับแปดนะคะเพิ่นบอกว่าสามตัวเจ็ดหกแปด หกแปด เจ็ดแปดและหกเจ็ดมีตัวรองกันเบิ่นหกหกนำเด้อว่าซั่นพี่น้องคะเอาพิจารณาตามเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าสูตรนี้เป็นแนวทางของแอดเวนเนาะพี่น้องเนาะแอดเวนเพิ่นบอกว่าขนมลาวมื้อนี้เด่นอยู่ที่ว่าซั่นพี่น้องคะเลขเด่นอยู่ที่อ่าเด่นสองนะคะเน้นที่สุดคือสองหกจัดไปสองสี่ สองหนึ่ง สองเก้า เก้าสองหกพะนาพี่น้องคะต่อไปเลยจ้าเอ่อสูตรนี้นะคะพี่น้องคะสูตรนี้เป็นแนวทางของนายนมเนาะมื้อนี้เด่นแปดว่าซั่นนายนมเราว่าอ่าห้าแปดกับสามแปด เจ็ดสาม ห้าแปดว่าซั่นพี่น้องเอามือกระจวดจาดฟาดเบิ่มได้เนาะพี่น้องเนาะทุกสำนักทุกอาจารย์ล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อมักกะว่ากันไปตามสูตรเพิ่นเลยนะคะพี่น้องคะเนาะต่อไปเลยจ้าสูตรนี้เป็นแนวทางของอ่าแอดข้อคนคนสูตรเนาะค่ะแคปหน้าจอได้เลยเนาะพี่น้องเพิ่นมีเก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าศูนย์ เก้าสอง หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งอ่าสามศูนย์และสามสองเนาะค่ะพี่น้องคะมักอันใดกะจวดจาดน้ำเพิ่นอันนั้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ทุกทุกสำนักทุกอาจารย์มีล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางแล้วเนาะพี่น้องเนาะว่ากันไปตามสูตรเลยนะคะพี่น้องคะต่อไปเลยจ้าสูตรนี้เป็นแนวทางของแอดอัน ของอาจารย์เอกสิทธิ์นะคะขนมลาวอาจารย์เอกสิทธิ์บางมือก็มาทันบางมือก็มาบ่ทันเนาะพี่น้องเนาะอ่าบางที่เพิ่นก็ลงให้กันยายไพรอซ้ำนี่ก็มาเพิ่นผู้ลางคนก็บอกว่ายายไพเจ้ามาตะเวนแน่ต้องรอแนวทางเพิ่นให้บ่พร้อมกันเนาะพี่น้องเนาะต้องขอโทษขออภัยหลายเด้อพี่น้องค่ะเพิ่นบอกว่ามื้อนี้สามหก สามแปด สามเจ็ด สามหนึ่ง สี่หก สี่เจ็ด สี่หก สี่แปด สี่เจ็ด สี่หนึ่ง ศูนย์หก ศูนย์แปด ศูนย์เจ็ดและศูนย์หนึ่งนะคะมากระจวดจาดตามเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางของเอ่อ อันนี้เป็นแนวทางของแอดเล่นโบนะคะเพิ่นบอกว่าเด่นแปดกับเก้าเนาะค่ะมีแปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดหก เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้าและเก้าหกเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าสูตรนี้ขนมลาวว่าสั่นมีเก้าห้า เก้าเจ็ดและเก้าแปดเนาะค่ะพี่น้องมากระจวดจาดตามเพิ่นได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะพิจารณาได้เนาะ ต่อไปเลยค่ะอันนี้สูตรนี้เนาะพี่น้องเนาะเป็นแนวทางของอาจารย์เสือคิมชากังลาววาสันพี่น้องค่ะอาจารย์เสือคิมบอกว่าขนมลาวมื้อนี้เด่นแปดนะคะศูนย์ สอง แปด ศูนย์ สาม แปด ศูนย์ สี่ แปด สองตัวเพิ่นก็มีอ่าสอง แปด สาม แปด สี่ แปดนะคะพี่น้องเอาพิจารณาได้เนาะมากระจวดจาดฟาดบึมได้ค่ะพี่น้องค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่า อ่าสูตรนี้เป็นแนวทางของแอดอันบ่าวไทยย่อนะคะพี่น้องคะบ่าวไทยย่อบอกว่าขนมลาวมื้อนี้เด้อว่าซั่นเพิ่นเด่นหกกับแปดพะนะพี่น้องคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางไอตูนนะคะไอตูนบอกว่าขนมลาวมื้อนี้เด้อว่าซั่นขนมลาวมื้อนี้ดับ ดับสามบนดับศูนย์ล่างว่าซั่นพี่น้องคะไผมักแนวทางเลขดับไอตูนแคปหน้าจอนำเพิ่นได้เลยเนาะต่อไปเลยจ้าสูตรนี้เป็นแนวทางของแอดบักฮัมน้อยเนาะแอดบักฮัมน้อยว่าขนมลาวมื้อนี้เด้อว่าซั่นเพิ่นบอกว่าขนมลาวมื้อนี้เด่นอยู่ที่ว่าซั่นเด่นเก้าเนาะค่ะผู้ใดมักเก้าก็จวดจาดได้นะคะเพิ่นบอกว่าเด่นเก้าเนาะเพิ่นบอกว่า อ่ะเน้นๆคือเก้าสอง สี่เก้าสองว่าซั่นพี่น้องค่ะมื้อนี้บ่หลายโตเนาะสำหรับแนวทางของแอดบักฮัมน้อยเนาะ มักกะจวดจาดตามเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องค่ะพิจารณาได้เลยนะคะ จวดจาดได้เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางของลุงนินเนาะเอ่อลุงนินบอกว่าขนมลาวมื้อนี้เด่นสามกับเจ็ดนะคะเด่นสามและเจ็ดเอ่อเพิ่นบอกว่า สี่ สาม เจ็ด หก สาม สี่ เจ็ด หนึ่ง สามเนาะค่ะแล้วก็สองตัวเพิ่นมีสาม หนึ่ง สาม สอง สาม สี่ สอง หก สาม หกและสาม เจ็ดสำหรับแนวทางของลุงนินนะคะต่อไปเลยจ้าอันนี้แนวทางของหนุ่มสุพรรณเด่นแปดกับหนุ่มสุพรรณเขาดีเด้พี่น้องอีหลีเด้ยายไพ่ว่าเขาดีดีดีแต่บ่แตกสามนะคะสำหรับแนวทางหนุ่มสุพรรณเนาะไผมากระจวดจาดตามเพิ่นได้เนาะค่ะอ่าเพิ่นหางหายไป มันห่างหายไปบ่โดดเนาะพี่น้องเนาะอ่าเพิ่นบอกว่ามีแปดหก แปดเจ็ด แปดแปด เก้าหก เก้าเจ็ดและเก้าแปด เก้าแปดแปดนะคะสำหรับตำลาวหนุ่มสุพรรณวันที่สิบเนาะพี่น้องเนาะเอามากระจวดจ้าตามเพิ่นได้ค่ะพี่น้องค่ะสำหรับแนวทางของหนุ่มสุพรรณเนาะต่อไปเลยจ้าสูตรนี้เป็นแนวทางของเอ่อ เป็นแนวทางของอาจารย์พ่อเพียงนะคะพี่น้องค่ะไผมักแนวทางอาจารย์พ่อเพียงก็แคปตามเพิ่นได้เลยนะคะอาจารย์พ่อเพียงบอกว่าขนมลาวมื้อนี้เน้นๆสองสี่นะคะกันหกห้าสองห้าว่าซั่นสำหรับแนวทางอาจารย์พ่อเพียงเนาะไผมักกระจวดจาดตามเพิ่นได้เลยเนาะคะพี่น้องค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางละพี่พงเนาะละพี่พงบอกว่าขนมลาวมื้อนี้เด่นแปดล่องเก่าว่าซั่นพี่น้องค่ะเพิ่นบอกว่าแปดสอง แปดหนึ่ง หกแปดสอง หกแปดหนึ่งว่าซั่นไผมักแนวทางของเพิ่นกะแสดงว่าหลักสิบหลักสิบเล่าของเอ่อหลักสิบเล่าของ ละพี่พงเพิ่นน่าจะอยู่ที่ หกเนาะพี่น้องเนาะ ประมาณนี้บ่ค่ะพี่น้องค่ะสามตัวเพิ่นเน้นหกเนาะเอ่อหกเนาะค่ะพี่น้องเนาะเอาว่าไปตามสูตรเพิ่นค่ะพี่น้องเนาะยายไผก็คำนวณ ไปตามที่เพิ่นเอาหลักเฮ็ดเป็นหลักร้อยนะคะพี่น้องค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้สูตรนี้ว่าสั้นเป็นแนวทางของผู้ใดเนาะบานพี่น้องค่ะเป็นแนวทางของบ่าวไทยย่อว่าสั้นพี่น้องบ่าวไทยย่อแล้วบอกว่าขนมเล่ามื้อนี้เนาะค่ะเลขเด่นบนน่าจะเป็นหาว่าสั้นเนาะเด่นบนห้าสำหรับแนวทางของบ่าวไทยย่อนะคะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นเอาอันนี้เป็นแนวทางลองลองเบิงพี่น้องค่ะยายไพ่ผ้าลองเบิงเนาะ เลขตารางครั้งแรกที่ยายไพ่เฮ็ดเนาะเอาสองสูตรนะคะพี่น้องมักถามหายายไพ่บอกว่าเออถ้าสูตรนี้หลุดสูตรนี้สิมาบ่นอยายไพ่ก็เลยเอาสองสูตรเนาะพี่น้องเนาะ เอาสองสูตรมามัดโฮมกันนะคะมาไปเฮ็ดเป็นเลขตารางให้พี่น้องเนาะค่ะถ้ามักสูตรนี้ถ้านูสูตรนี้เข้าวันจันทร์ว่ากันใหม่เนาะพี่น้องเนาะเอาเลขตารางยายไพ่มีแปดหนึ่งสี่หกสองเก้าแต่ว่ายายไพ่ก็ยังย้ำว่ามักหกคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะมักยังว่ายังว่ามักหกคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องค่ะเนาะ มักหกกับสี่คือเก่าเนาะค่ะซับแต่ว่าเลขตารางก็เอาสองสูตรมาจับมัดโฮมกันเนาะแต่ว่า สูตร สูตรที่สองก็สิมีแค่หนึ่ง หนึ่งแปดสองนะคะหนึ่งแปดสองประมาณนี้แหละแต่ว่าชนกันสองสูตรอยู่ที่หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อนะคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าอ่าแอดอลิตนะคะเพิ่นบอกว่าเด่นสาม สามสามห้า สามสามศูนย์เม็ดเดียวสามศูนย์นะคะไผมักแนวทางของแอดอลิตก็แคปหน้าจอตามเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางของแอดรัชนกเนาะค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้เด่นแปดกับศูนย์นะคะแอดรัชนกละว่าเด่นแปดและศูนย์เนาะเพิ่นสองโตเพิ่นเอ่อเพิ่นบอกว่าเพิ่นเน้นเก้าแปด เก้ ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด เก้า เก้า เนาะส่วนแปดเจ็ด แปดแปดเป็นตัวรอง เก้าแปดเก้าและห้าเก้าแปดนะคะสำหรับแนวทางเลขเด่นเอเลชนกงวดนี้นะคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของเก่าเงินเก่าทองเนาะค่ะเด่นหกกับเจ็ดฟันหกเน้นหกแปดล่องหกเก้าแต่ว่าชนกันกับยายไพ่อยู่ได้หกแปดนะคะพี่น้อง ต่อไประวังตีลังกาเด้อพี่น้องเลขยายไพ่มักตีลังกานะคะพี่น้องค่ะเอามักก็ว่ากันไปตามสูตรเพิ่นเลยเนาะพี่น้องเนาะ จวดจาดได้ค่ะพี่น้องค่ะ ต่ออ่านี่เป็นแนวทางของแอดสนนี่เนี่ยยายไพ่บอกหลายเล็กเลยเสียน ไปบ่อ่านให้เป็น นี่เนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งค่ะไอ้ต้นสนบอกว่าหกเก้าหก หกเก้าแปดห้า หนึ่งหกแปดสี่นะคะเด่นแปดกับหกเด่นคือกันยายไพ่หกเก้าแปดห้า หกหนึ่งแปดสี่นะคะแต่ว่ายายไพ่สองตัวยายไพ่น่าจะได้อ่าแปดสี่เนาะงวดนี้เนาะพี่น้องเนาะเก้าแปดสี่บ่ค่ะพี่น้องค่ะประมาณนี้แหละค่ะมักน้ำยายไพ่กระจวดจาดได้เนาะต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางของแอดตาเนาะตำล่าวันที่สิบเด่นเด่นเจ็ดห้าหกเนาะศูนย์ห้าเจ็ด ศูนย์หนึ่งเจ็ด ศูนย์หกเจ็ด สองตัวบนคือห้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดหกเจ็ดข้างล่างพี่น้องค่ะเนาะมาเบิ่งแนวทางล่างเพิ่นบานแนวทางล่างเพิ่นบอกว่าเด่นศูนย์เจ็ดหกเนาะค่ะเจ็ดศูนย์ สี่ศูนย์และหกศูนย์มักกระจวดจาดได้ค่ะพี่น้องเนาะว่ากันไปตามสูตรเพิ่นเลยนะคะพี่น้องค่ะเนาะ ต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางอาจารย์กรกาฬสินธุ์นะคะขอบคุณที่แบ่งปันแนวทางด้วยอาจารย์กรกาฬสินธุ์เนาะค่ะเนาะอาจารย์กรกาฬสินธุ์บอกว่าขนมลาวมือนี้เด่นเก้า เก้า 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 หนึ่ง เก้า สอง เก้า สาม เก้า เจ็ดและเก้า แปด แปด เก้า สองว่าสันพี่น้องค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางศูนย์นี่เปาบุญจินเนาะพี่น้องเนาะเปาบุญจินบอกว่าตำลาววันที่สิบว่าสันงวดที่แล้วเข้าอะไรดีงวดที่แล้วเข้า เด่นเก่าเนาะเพิ่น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 บ่มีมีเก้าสามอยู่บ่พี่น้องเอาตามต่อจากงวดนี้เด่นแปดนะคะมีแปดหนึ่ง แปดสอง แปดหนึ่ง แปดศูนย์ แปดเก้า หนึ่งแปดเก้าเนาะค่ะสำหรับแนวทางของเปาบุญจิ้นนะคะพี่น้องค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้มาเบิ่งค่ะพี่น้องเป็นแนวทางของผู้ใดเนาะนี่เป็นแนวทางของแอดสุวิทย์นะคะพี่น้องค่ะแอดสุวิทย์บอกว่าขนมลาวมือนี้เด่นสอง หนึ่ง สอง แปด สาม หนึ่งและสาม แปดนะคะพี่น้องเอามากระจวดจ้าตามเพิ่นใดค่ะพี่น้องค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเซอร์เวย์ไทยวัดวาสันพี่น้องเทอร์เวย์ไทยวัดเพิ่นบอกว่าเด่นเจ็ดนะคะเน้นเน้นก็คือเจ็ดหกเนาะค่ะพี่น้องค่ะเอาว่าไปตามสูตรเพิ่นมากระจวดจ้าตามเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะ ทุกสำนักทุกอาจารย์ล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางล่ะค่ะพี่น้องค่ะเนาะ ว่าไปตามสูตรเพิ่นเลยนะคะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้เนาะสูตรนี้เป็นแนวทางของแอดเอ่อ เพิ่นชื่อว่าอีหยังเนาะบัดหนุ่มเหนือนะคะพี่น้องคะเป็นแนวทางของแอดหนุ่มเหนือมื้อนี้เด่นหกกับเจ็ดเด้อค่ะพี่น้องคะหนุ่มเหนือละว่าเนาะเด่นหกและเจ็ดว่าซั่นเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยบอกว่าเน้นๆคือหกหนึ่งล่องอ่าเน้นๆหกหนึ่งกับเจ็ดสามเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเอาเบิ่งแล้วเนาะพี่น้องเนาะเอาคือบ่กลับมาแล้วล่ะพี่น้องคะ อันนี้เป็นแนวทางของลาวพัฒนาว่าซั่นพี่น้องค่ะแอดแจ็คเลือกเกลือแล้วมื้อนี้เขียนๆเด้อสามหนึ่งหนึ่งสามว่าซั่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะเอามากระจวดจาดน้ำเพิ่นได้ค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดอัน แอดน้ำค้างนะคะพี่น้องค่ะแอดน้ำค้างเนาะแอดน้ำค้างบอกว่าขนมลาวมื้อนี้ว่าซั่นสองหกสองเจ็ดหกหกเจ็ด สามสองหกนะคะสองตัวคือสองหกสามหกเจ็ดหกสองเจ็ดสามเจ็ดและสองสามเนาะค่ะพี่น้องเอาพิจารณาได้เนาะสำหรับไผมักแนวทางของแอดน้ำค้างเนาะค่ะ จวดจาดตามเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะ ว่ากันไปตามสูตรเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางว่าซันพี่น้องคะอันนี้เป็นแนวทางของคุณไก่วุฒินันท์สอนศรีนะคะพี่น้องคะอ่า เพิ่นบอกว่าขนมลาวมื้อนี้เน้นสี่สามกับหกเก้าเนาะค่ะเพิ่นบอกว่าสามหกสี่เก้าแปดสองเจ็ดหนึ่งแปดแปดเจ็ดและเก้าห้าสามหกเก้าหกห้าเก้าและหกแปดสองคุณไก่วุฒินันท์สอนศรีนะคะพี่น้องหาลังมือก็ได้มาให้สุคนบุญเด้พี่น้องคะเนาะไปหามาพอให้ครบสุคนเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของเซียนรุ่นเนาะค่ะพี่น้องคะเด่นหกคือกันมีศูนย์หกเก้าหกหนึ่งสามสองหกแปดสี่หกแปดสามสามหกเนาะค่ะเอาพิจารณาได้เนาะพี่น้องเนาะมากระจวดจาดได้ค่ะพี่น้องคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้เนาะเพื่อนบอกว่าขนมเล่าเด่นอยู่ที่วสันหกห้าเจ็ดแปดนะคะพี่น้องพิจารณาจวดจาดฟาดบุ่มตามเพิ่นได้เลยนะคะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของเอ่อสูตรนี้เป็นแนวทางของเอ็ดต้นน้ำเนาะค่ะเอ็ดต้นน้ำบอกว่าตำเล่ามือนี้เด่นอยู่ที่วสันแปดเจ็ดแปดศูนย์แปดเก้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะพิจารณาได้ต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งชุดเต็มเพิ่นชุดเต็มเพิ่นก็เข้าดีได้พี่น้องสำหรับแนวทางของเพิ่นเนาะแอดต้นน้ำนะคะเพิ่นบอกว่าหกหกฟันศูนย์หกหกศูนย์หกเจ็ดแล้วก็เน้นหกเจ็ดมีหก หกเก้าหกสองและหกห้าแสดงว่าเน้นสุดๆก็คือหกนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางของแอดต้นน้ำค่ะพี่น้องค่ะมากระจวดจาดได้เนาะ ต่อไปเลยจ้าวัยรุ่นสวนบักพร้าวพี่น้องคะวัยรุ่นสวนบักพร้าวบอกว่าขนมลาวมื้อนี้เด่นเก้ากับสองนะคะเพิ่นบอกว่าเก้าสอง เก้า ห้า เก้าแปด เก้าหนึ่ง สองแปด สองหนึ่ง หนึ่งแปด เก้าสองสำหรับวัยรุ่นสวนบักพร้าวเนาะพี่น้องเนาะมักกะจวดจาดได้ค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้า เอาเบิดแล้วนะพี่น้อง เอาแอดหนูน้ำหายพี่น้องท้ายคลิปนี้ยายไพขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆ สุขุสุขคน ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า